สวัสดีครับ มาดู พระ รอบเย็นหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็น กะลาสี่ตานะ เป็นของหายากนะครับ แล้วก็เป็นของที่ เขาเรียกว่าอะไร มีคุณนะ มีคุณในตัวนะครับ เนี่ยเจ้าของเขาแปะทองมาอย่างนี้เลยนะ น่าจะมีอายุนะครับ ลูก ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ซื้อมาพันละเอา1,200แล้วกันไวๆเลยกะลาสี่ตา 1,200 บาท เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทองรุ่นเจริญพรนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดหัวโตนะ ด้านหลังเป็น หลวงพ่อทอง วัดสำเภาเชยนะครับ หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย เอา500 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทอง สำเภาเชย500 บาท นี่ อันนี้คือเจ้าของเก็บไว้แล้วเขาก็เขียนชื่อไว้นะครับ เพราะว่าคงจะกันลืมนะ ดู
ไม่ค่ะแม่มาเร็ว
ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์
เฮ้ย
พิมพ์
ตามมาเลย
อะไรเนี่ยพิมพ์200เอ๊ะพิมพ์อะไร200ใช่ปะ พิมพ์20อะไรงง เนื้อปิดตาเป็น เนื้อผงใบลานนะฮะ สวยนะให้ดูใกล้ ตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์ เนื้อผงใบลานผสมว่านนะครับ และพระเก่าเนี่ย มีอายุนะฮะ เอา 1,000 บาทนะครับ เอา 1,000 บาท ปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์ 1,000 บาท อันนี้ก็เช่า เจ้าของเดียวกันนะ เจ้าของเดียวกัน3 องค์เลยเนี่ยหลวงปู่ทวด ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ต้องดูโพยก่อนนะต้องดูโพยก่อน
ออกมา
หลวงปู่ปั้นวัดพิกุลโสคันนะครับ อยุธยาพิมพ์สมาธิฐานบัว ออกวัด400เนี่ยมีบอกออกวัด400ด้วยปี2450เอ๊ะพิมพ์สมาธิอ๋อมีพิมพ์สมาธิกับพิมพ์นางกวักนะครับ พิมพ์สมาธิหลวงปู่ปั้นนะหลวงปู่ปั้น พิมพ์สมาธินี่อันนี้พิมพ์สมาธินะครับ หลวงปู่ปั้นนะเป็นอาจารย์หลวงพ่อจงอีกทีหนึ่งนะครับ หลวงปู่ปั้น อันนี้เป็นพิมพ์นางกวัก พิมพ์นางกวัก มีสมาธิกับพิมพ์นางกวัก
เป่าก็เป่าไปวางมันที่มันพังแล้วก็
เอาองค์ละ700 บาทแล้วกันอ่ะเอาไว้ๆมี2องค์700 บาท <coughs> หลวงปู่ทวดนะครับรอสอ200นะพระสวยนี่ กลีบบัวหลวงปู่ทวดรอสอ200พระสวยจมูกโด่ง วัดช้างให้นะ เอา500 บาท หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวน สร้างอุโบสถวัดดอยแม่ปังนะครับ สร้างอุโบสถ
มันมีไม่ได้
ปี20เหรียญสร้างอุโบสถปี20สร้างอุโบสถปี20เอา 1,000 บาทนะ 1,000 บาท
ไม่ได้ ไม่ได้ เอานอกนู่นไปไหน ตาย
หลวงปู่ทวด
น้ำมันโต
เสาห้าปี26เสาห้าปี26หลวงปู่ทวด
โอ้โหเพื่อนมึงก็ต้องตามกูจะบอกให้นะ
นี่มัน
รถพี่แม่งไว้บ้านคนเดียว
ใต้ร่มเย็น พระสวยจมูกโด่งทั้งคู่ด้านหน้าและด้านหลังนะ เอา 1,000 บาทแล้วกันไวๆเลย
หมดแล้ว
1,000 บาท เหรียญรับเสด็จอแตกนะบล็อกนิยมอแตก พระสวยโค้ดชัดๆเป็นผิวไฟนะครับ เป็นผิวไฟ ผิวไฟสวยๆเลยให้ดูด้านหลัง หันมาดูด้านหลังนะไคลแม็กเลยนะนี่นะเป็นบล็อกขยื่นนะครับ เป็นบล็อกขยื่นนี่เลข2ซ้อนเนี่ยเลข8เลข10 10นะเลข9ขยื่นทั้งเหรียญนะด้านหลังเนี่ย ที่เล่นมาก็เพิ่งจะเจอนะที่ขยื่นขนาดนี้นะครับที่ขยื่นขนาดนี้ แล้วสวยมากผิวไฟ เอาไวๆเลยนะเอาไวๆเลยเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเหรียญขยื่นโหดๆเลย เอา 1,500 บาทนะ สนใจนะครับสนใจก็ ทัก ไลน์นะไลน์ ID ไลน์ ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ